สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ XCurveChanel ครับเมื่อกี้โทษทีมันต่อยมันคลิกจอ นี่เรามาเล่น Minecraft กันนะครับเห็นเขาฮิตกัน
เกมอะไรวะแกะแกะ
เฮ้ยแกทำเตียงทำเตียง
แกะ แกะ แกะ
อู้
แกะ
ไอพีท
เยี่ยม
เอาขอเอ้ยได้เวลด้วยอะได้เวล
ขนกูขนกู
แต่นอนเตียงเดียวกันก็ได้แหม
ก็ได้
เตียงเดียวกันเลยนะตัวเอง
เฮ้ยมันไม่ชอบนอนเดียวกันกับใครอะ
<laughs> เตียงเดียวกันเลยนะตัวเอง เอ้ยต้นกระบองเพชรอะไรเขาขุดข้างล่างอ้าวไอ้นี่
เสียงโจร
โคตรโจรไอ้เลว ไอ้สารเลวเอ้ยช่างมัน เฮ้ยไปขุดไม้มาพีท
ไปเนี่ยไม้เต็มเลย
โอ้โหไม้อย่างนี้ลาก่อนพีทงั้น
ปล่อยไปวิ่ง
วิ่งไปแล้ว นะครับ
ไม่น่าปรับเฟรมมี่เลยอะ
อย่างแรกเลยภารกิจเราอะไรนะเอาชีวิตรอดในคืนแรก
เยี่ยม
เพราะเราไม่มีโปไม่มีเหวอะไรทั้งนั้นนะครับ
เล่นแบบธรรมดาสามัญ ตายแน่
เราเล่นแบบเบสิกที่สุดนะฮะ
เฮ้ยต้นไม้ต้นแรก
เมื่อกี้เสียงแมนยูนะครับแมนยู
ต้นไม้
เพื่อนในห้องเรานี่เอง
บัมบัม
ไปตัดต้นไม้เดี๋ยวเขาทิปแกะเรา ได้เตียงแล้ว
โอ้โหติงวูด
อุ้ยพีทเพียบ
จัดการไปก่อนเลย
เฮ้ยขอไม้ด้วยนะ
เยี่ย 32
ถ้าพีทเล่นไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวเอาไม้มาให้เขาเดี๋ยวเขาจัดหนักเอง
จะหนักเลย
ไม่ต้องหารสองเดี๋ยวเขาคาบเดี๋ยวทำกล่องอ่ะใช้ด้วยกัน
มีแต่กิ่งไม้เรื่องไม้เดี๋ยวมันต้นก็ได้
<laughs> เสร็จกิ่งไม้เอามาทำแม่อะไร
โอ้ เอามาปลูกไม้ใหม่ไงมันจะได้แบบ
<laughs> ไม้อะนะมันปลั๊กอินเซิร์ฟอุ้ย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 ค้างมีค้าง
เจ๋งๆไง
แหมเงยมองฟ้าเลย
ปลูกดอกไม้ไว้ในหัวใจ
ดอกไม้มา
ดอกไม้
ไปรอบ
เอาเหรอ เอาไป
เยี่ยม
เยี่ยมขนแกะ
ขนแกะมีแกะละหนึ่งอันปาไปตี
ปลูกดอกไม้
อันหนึ่งพิษไปตีแกะอีกอันนี่ตรงนี้เนี่ยตัวนี้แหละ ตีแม่ง นั่นแหละได้กี่อันได้กี่อัน
สองเอง
เอาไปอีกอัน
เฮ้ยตัวโน้นอีกตัวโน้น
เอาไปอีกอันเอาไปอีกอันมาเอาที่เขา
ไหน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  อ้าว
อ้าว
เด้งเข้ามึง
กาก
โจรลาดแก
เอาไปดิ
ไปตีต่อ
เอาขุดตรงนี้ทำบ้านแล้วกันเพชร
มันมีเหมือนกัน
จะมืดแล้วมันมืดเร็วคืนแรกอะ เชิญขุดเชิญขุด บ้านประตูเดียวบ้านประตูเดียวไม่เอาไม่เอาบ้านหลายประตู
ตัวเดียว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 
อ่ะเข้าไปปูเลย นั่นแหละ แมนยูบอลไลฮะ เยี่ยม เอาตรงนี้แล้วกัน แน่โต๊ะค้าวางข้างล่างนะ ทำเตียงก่อนเลยแม่โชคดีว่ะ มาถึงได้เตียงเนี่ย
เยี่ยมหินเต็มเลย
พี่ดรอปขนแกะมาให้เขา
เยี่ย
เดี๋ยวทำเตียงให้ดรอปใส่ตัวเลยนั่นแหละอีกอันนึง
หมดแล้วอ้าวนี่วูเหรอนี่มันหินว่า
วู
เอาเหรอทำไมมันดำๆวะ
มันสี ใช้ได้เหมือนกันนี่ อ่าฮะได้เตียงละ ตัวเองเอาเตียงไป <laughs> จะได้ไม่ต้องนอนห้องเดียวกัน
โอ้เตียง
เอ้ยทำประตู
เฮ้ยต้นละเอ้ยขุดพื้นในชั้นบนหลังคามันแคบไป
ระวังทะลุ
อ้าวทะลุปิด
ไปปิดข้างบนก็ได้เร็วๆเดี๋ยวรีบเดี๋ยวมันมืดเร็ว คืนแรกมืดเร็ว ชีวิตรอดในคืนแรกครับก่อนอื่นต้องทำอะไรตัดไม้ ถ้าคุณโชคดีคุณก็จะเจอขนแกะแบบเรา <laughs> ดีเวอร์
เราจะไม่สนสภาพบ้านเราต้องสนที่นอนก่อน
ที่นอนจะเป็นเหมือนจุด save นะฮะตายแล้วไปเกิดแต่ถ้าคุณไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็เขาจะมี plugin นี้แล้วนี้ก็ว่ากันไป บางทีแบบเฮ้ยมันไม่สมจริงอ่ะ
เฮ้ยมีต้องไปหาไม้ใหม่วางเตียงกันเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำ
เฮ้ยต้องทำห้องของตัวเองก่อน ไม่ได้
วางเตียงไปก่อนก็ได้
ไม่ได้
ได้ดิ
ไม่ได้
ได้
ไอ้ทะลุ ไหว
เดี๋ยวทำที่ขุดไอ้นี่เอาชิบพิษ
ฮะ
ไปตีไม้มันดิ ไปตี
ไม้หมดเหรอ
มันต้องใช้ไม้ทำไอ้นี่
โอ้
ใช้ไม้ทำที่เจาะหินอะ
เห็นอยู่ต้นเดียวโดดๆแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย เซ็งเราต้องขึ้นที่สูง
เฮ้ยจำบ้านได้ด้วย
นั่นไง
เรา
เออว่ะเฮ้ย
เล่นแบบไม่ใช้สูตร
ข้างเอง
เฮ้ยต้นไผ่ไผ่
ไป
เฮ้ยแกะเพียบเลยว่ะ
ต้นไม้มีพีมันก็ตัดไปแล้ว เจอพีแล้วเฮ้ยไปตีแกะทำไม
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกให้หาต้นไม้
ไม่เจอเอ้ยเจอแล้ว
แกะมันได้แล้ว
โอ
ต้นนี้นี่หว่าก็ต้นที่เราเจอก็นึกว่าพีทตัดไปแล้วอะไรวะเนี่ย
้
โถ่เอ้ย ช่วยตัดตึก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  มึงตีบล็อกเดียวมึงตัดสองบล็อกงงดิงง ตึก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  ตึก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  ตึกตึกตึก
หมดเลย
คืนแรกครับมีค่าอู้ได้ต้นไม้ได้ต้นไม้
อ๋อนี่มันดินนี่ว่ะ
ได้กิ่งไม้ต้นไม้มาปลูก
อ๋อมันจะมีกิ่งไม้
มันไม่ใช่กิ่งไม้มันคือต้นไม้
เราต้องมาปักไว้หน้าบ้าน
อ๋อปักชำอาจารย์สอนไว้ไหนซอมบี้
เรามาปักไว้ได้บ้านกูอยู่ไหนนี่ครับต้องปักไว้
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้ซอมบี้ทางนี้ทางนี้ไปไหนแล้ว
ซอมบี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮะ อีซอมบี้
อ้าดิโอ้เขาไม่ใช่ซอมบี้
เอาละ
เข้ามา ได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ อุ้ยสยองอ่ะ
เรายังไม่มีไฟเลย
ใจเย็นใจเย็นทำที่ขุดนี้ก่อน อาพิษเอาไปขุดพื้นไปไหนแล้ว เอาไปขุดเหล็ก
เยี่ย ขุดหินกัน
ขุดประตูสยองเสียงจริง เกลียดมากเวลาเล่นคนเดียวแล้วเสียงแย่แย่โอ้โห ขุดพื้นโว้ยไปขุดไรดิน
มาขุดทำห้องก่อนเด้
ทำห้องก็ใช้มือธรรมดานะ
ก็ใช้มือไง
ไอพีทมาขุดพื้นจะได้หลังคาจะได้สูงๆที่บอกอยากได้เนี่ย
ใช้เตียง
ประเด็นจะเอาอันนี้ไปทำเตาผิง
ทำสิ่งของต่างๆนานาเราจะได้ไม่ต้องใช้ไม้ต่อไป เยี่ยม
เยี่ยมพอละ แล้วขุดข้างๆอย่าขุดมากนะคืนแรก ฟ้าเริ่มมืดแล้ว
แยกย้ายกันนอน
พี่บอกไม่ได้
<laughs> นอนเลยนอนเลย ขอเตียงนี้นอนละค่ะอ้ายมันโอ้โห only sleep at night ไม่ต้องเดี๋ยวก็ขุดทิ้งไงพรุ่งนี้เช้า
นี่ครับที่นอนเราต้องสูงส่ง
ฟ้าเริ่มมืดแล้วแยกย้ายกันนอน
ของพี่ไม่มืดแล้วอ่ะ
โอ้ โหเมื่อกี้ลืมเลยอ่ะ
ซ้ายมือแค่บ้าน
ต้องบอกว่าวิธี craft ด้วยวิธี craft อย่างแรกครับ craft อย่างนี้สี่ช่องเพราะมันบังคับช่องที่ตัวเราจะเป็น crafting table จะได้โต๊ะ craft แล้วก็ craft เฮ้ยพีทนอนแล้วนะ นอนดินอนดิ
มืดจังวะ
You can only sleep at night
<laughs> เพียบอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดหินติดหินติดติดติดช่วยด้วย
yeah what the
ตาย
อยู่ไหนวะ
ติดหลังคานี่เองครับ เราพลาดแล้วที่ไปนอนข้างบน
แล้วทำไมเรื่องมันลดอ่ะ
ก็นายโง่
ติดหลังคานั่นเอง
ก็นายโง่
จะบ่น
นายไปสร้างนั้นไง ขุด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 
โอ้ลืมอ่านเลย
เอ้ยตีประตูห้องกูทำไม
โอเค ฮะ ประตูห้องอะไรเดี๋ยวค่อยสร้างก็ได้
มันก็มองไม่เห็น
โอ้
อู้
นี่มันลง
เฮ้ยระวัง skele เดี๋ยว skele มาเก็บ skele
กับบานแยก เฮ้ยเราต้องขุดเราต้องตีปัก
นี่ตีตรงนี้
ตรงนี้มันติดปะวะเนี่ย เอาออก
เฮ้ยปักนี้มาปักข้างบนนี่นี่ปักข้างบน
เฮ้ยมันสว่างเลยโอ้ เฮ้ยตรงนี้ก็ต้องปักเอ้ยขุดดีกว่า
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวขุด โอ้ยเสียงซอมบี้มันอยู่แถวเนี้ย
ขุดบ้านเพิ่ม
พี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้เช้าอันสว่างสดใส
เสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ว่ะ
ของพี่ไม่สว่าง
แสดงว่าบ้านเราอยู่ใกล้ dungeon ว่าแล้วไงนั่นไงชัดเลยชัดเลยชัดเลย
ไหนวะไหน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 โอ้เยี่ยม
โอ้อบาดอนช่างมันช่างมัน
ต้องไปหาแร่ เอาจะไปหาแร่
เราต้องไปตัดไม้ก่อนคบเพลิงยังไม่มีจะไปหาแร่แล้ว
เฮ้ยนั่นไงต้นไม้ต้นแรก
ต้นไม้ต้นไม้โอ้เย่โอ้อเมทิส
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยเรายังไม่มีของกินเลยนี่หว่า
เออว่ะหิว
เฮ้ย
เริ่มหิวอ๋อแสบท้อง
แกะกินไม่ได้แม่งเอ้ย
อ๋อแสบท้องอ๋อเหว
อยากกินแกะ
มีพืชอยู่เดี๋ยวปลูกข้าวแล้วกันโอ้ข้าวแม่งโตช้ามันมีแสงด้วย
โอ้
ดอกไม้มาดอกไม้มาจะไปทำไฟ
เอาไป
และ
เฮ้ยต้นไม้
เขาไม่วิ่งกันนะ จำบ้านไว้ด้วย
เดี๋ยวหิว
บ้านอยู่แถวนี้นะ จำบ้านไว้ด้วย
กลับไม่ได้
กลับได้อยู่แหละ
อ้าวแล้วเมื่อกี้อ้าวครับโอ้ครับโต๊ะ table มาทำไมเนี่ยเปลืองไม้โถ สยองมากแถวบ้านเรามีผี เสียง เสียงเหมือน Boomer แหมนี่วิธีครับโต๊ะเตาเผา furnace
อยากกินแกะ
ปึ๊บอุ๊ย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  มีคนโทรมามีคนโทรมาป่าบุ๊กป่าบุ๊กป่าบุ๊ก
เฮ้ย รับติดสัตว์
ฮัลโหล ว่า
หลับ
ซับ มีอะไร ตอนนี้กำลังเล่น Minecraft
บอดี้อย่ามากวนเล่นอยู่เว้ยโอ้
อ๋อเดี๋ยวเล่น Minecraft อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอัดรีวิวอยู่โอเคนะ
อย่ามากวนได้นี่
โทษทีฮะที่ช้าไปหน่อย
บ้า
แหม
มาอยู่ไหน
เมื่อกี้บุ๊กโทรมาฮะเพื่อนเราเยอะ
ไม่ได้ละ
ไอพีทบ้านเราอยู่นี่เอ้ยมึงมาขุดทำไม
กำลังตัดไม้ก่อนเด้อเอ้ยมีต้นไม้ก็ที่กูปลูกไว้รู้ไหม
ขอโทษขอโทษโอ้
ไม่ปลูกไว้เหรอ
เออมันโตเลยเห็นไหม
โตเร็วอ่ะ
แล้วไม่ต้องรดน้ำเลย
ไม่ปลูกเลย
จะบ่น มันจะได้มีต้นไม้ใกล้ๆบ้าน
มันอยู่ชอบบ่นนะฮะ
จะได้ร่มรื่น
อย่างที่พีทก็บอก อ๋อเตาเผาได้ถ่านมาแล้วอันหนึ่งพีทตัดไม้แล้วเอามาให้เขาอย่าเพิ่งครับ
เยี่ยมไม่ทัน กำลังตัดครับผม
จะไปทำ มันเป็นคนรับใช้เว้ยเป็นคนงาน เป็นแค่แรงงานต่างด้าว
ตอนนี้ไปเราจะไปสร้างบ้านคนเดียวลาก่อนแดน
งั้นเตียงมึงก็ลาก่อน
ไม่
<laughs> มาดอกไม้มา เร็วเร็วเร็ว
เอามาอยู่ไหนอะ
โยนได้ไง
อยู่ข้างใน โอ้โหดอกทีละชิ้น แหมรู้หลางจริง
โต โตดิ โตโต
หลับไม่เจอ
โต โต
พี่จะตายแล้ว
ใช่เหรอ
ดูฮะ
ข้าวจะหมดแล้ว
หิว
อยู่ข้าว
ก็วิ่งดิ
ขอให้มันตายก่อน
ใครใช้วิ่ง
วิ่งไม่ได้นะ
รอตายดิ
หิวไก่
ก็ตายก็ตายก็ตายตายก็เติมแล้ว
อยากกินไก่ ไก่
มีแต่แกะ
ไก่ <laughs>
โอ้
เป็ดแกะให้เป็นไก่
เสกแกะให้เป็นไก่
กินกระบองเพชรด้วย งับงับโอ้ย
มันกินทรายถ้าตัวเอามา
มึงไปลุยตะบองเพชรเหรอ
อ๋อ
แถวน้ำไม่มีไก่เลยไงอู้
มันต้องมี
เก็บปลามาดิ
นั่นคือผู้พลัดหลงนะครับ เขาคือ
เอาธนูยิงเลย
สโนไวท์ <laughs> แห่งทะเลทรายซาฮาราอุ๊บเจ็บ โอ้ยหิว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 ไปนอนเร็วไปนอนเร็วอย่าเพิ่งพังเตียงอย่าเพิ่งพังเตียงตายของจะได้ drop เนี่ยมาตายในบ้านเนี่ยแหละของจะได้ drop ในบ้าน
เดี๋ยวเก็บใหม่เออไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรกินเลยมีแต่แกะกินไม่ได้แม่งเอ้ย
ตาย แต่พี่ตายไปเยอะพี่ก็หาของไม่เจอ
ไม่ต้องห่วงครับ
แมนยูอย่าบ่นดิ
ตายในน้ำดีกว่า
อยากกินไก่อ่ะโอ้ยข้าวจะหมดแล้วมาตายในบ้านดีกว่า
กลับไม่ทันแน่
อย่าบ่นเด้
เอา
cast เกมลง YouTube นะจ๊ะ ฮะ part หนึ่ง part หนึ่งจบจบจบ
ฟ้องเจนแม่งเลย